สวัสดีครับบ้านบูมบิกนะครับผมวันนี้จะมารีวิวงานของยี่ห้อ JJ นะครับ number 3302 นะครับ Iron Man นะครับ สำหรับงานกล่องนี้นะครับจะเป็นงานชุด 8 กล่องนะครับผม เรามาเริ่มจากตัว fig กันก่อนนะครับ สกรีนนะครับผม สกรีนจะเห็นว่าส่วนนี้ครับจะมีรอยแตกอยู่นะครับของสกรีนนะครับ เห็นไหมฮะสกรีนจะแตกนะครับสกรีนจะไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ ที่เห็นเป็นเกล็ดคล้ายๆกับเป็นวิ้งวิ้งอย่างเงี้ยนะครับไอ้ส่วนนี้จะเป็นส่วนของเนื้อพลาสติกนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นวัตถุดิบนะครับเกรดค่อนข้างจะต่ำนิดนึงนะครับผม มาเลยทำให้เกิดเนี่ยมีรอยอย่างเงี้ยขึ้นในเนื้องานนะครับ มีสกรีนด้านหลังนะครับ สำหรับงานกล่องนี้เนี่ยจะราคา15 บาทนะครับตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผม ด้านในนะครับ หน้ากากเปิดได้ปกตินะครับของมาร์ค IRON MAN ปกตินะครับ ครับผมต่อไปเรามาดูส่วนที่แถมมานะครับในกล่องเนี่ยครับ จะได้ฐานรอง fig เป็นแบบนี้นะครับคือแบบนี้ผมเอาฐานรอง fig ของทางร้านมาวางจะได้แยกระหว่างส่วนฐานกับส่วนตัว fig นะครับผม ฐานเป็นแบบปกตินะครับได้บิกนิดหน่อยนะครับผม นะครับผม ให้ดูส่วนเนื้องานส่วนรอยต่อของบิกนะครับ ครับผม ต่อไปถ้าเกิดเราเอาส่วนฐานของทางร้านออกแล้วเนี่ยครับผมเราใส่ในส่วนฐานปกติของเขาเนี่ยครับ งานจะออกมา feel ประมาณนี้นะครับ ที่จริงเนี่ยครับความเห็นส่วนตัวนะครับผมตัวสกรีนเนี่ยครับ เกือบจะดีแล้วครับถ้าเกิดมันสกรีนลงในเนื้อพลาสติกที่มันดีกว่านี้หน่อยนะครับผม ครับผมเรามาดูกล่องนะครับ ด้านข้างจะมีแบบต่อนะครับ ด้านหลังคือตัวละครทั้งหมดในชุดนะครับผม ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ